อกม.คือใครกันนะ
รู้ไหม
รู้จักครับ
อกม.หรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ซึ่งเป็นเกษตรกรที่มีจิตอาสา ที่มาจากการคัดเลือกของอาสาสมัครเกษตร หรือ อกสทุกสาขา คัดเลือกมาหมู่บ้านละหนึ่งคน ให้มาเป็นผู้ประสานงานระหว่างเกษตรกรในหมู่บ้านกับหน่วยงานต่างๆ โดยมีวาระคราวละสี่ปี
ผมนายธวัช ชื่นชิด เป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหมู่ที่สองตำบลทับคางอำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี
โดยนายธวัชเชื่อมชิด มีการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านดังนี้ หนึ่ง มีการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลด้านการเกษตร ร่วมกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ ข้อมูลการเพาะปลูกพืชในพื้นที่ ข้อมูลการแพร่ระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืช สอง ช่วยเก็บข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตรระดับหมู่บ้าน โดยเป็นพนักงานแจงนับของโครงการสัมมโนการเกษตร พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเก็บข้อมูลการเกษตรของหมู่ที่สอง ตำบลทับคาง อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี สาม ช่วยประชาสัมพันธ์เกษตรกรในหมู่บ้าน ให้มาขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร รวมทั้งการร่วมประชาคมตรวจสอบพื้นที่เกษตรกรผู้ปลูกพืช ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร สี่ มีการรายงานเหตุการณ์ฉุกเฉินเร่งด่วน ทั้งการรายงานประสานงานกับหน่วยงาน การแจ้งการระบาดแมลงศัตรูพืชกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร การประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ทราบ นอกจากบทบาทในการเป็นอกม.แล้ว นายธวัชเชื่อมชิดยังมีตำแหน่งต่างๆทางสังคมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นประธานแปลงใหญ่อำเภอเขาย้อย ประธานสหกรณ์ผู้ใช้น้ำดอนทรายจำกัด สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรี ทำให้มีส่วนในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการเกษตรทั้งในพื้นที่ตำบลทับคาง และตำบลอื่นๆ
ผมภูมิใจ ที่ได้มาเป็นอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกร ที่เกี่ยวกับการ ขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนของเกษตรกรถึงแปลงเก่าแปลงใหม่ถ้าเกษตรกรคนไหนไม่เข้าใจผมก็แนะนำเกี่ยวกับการปรับปรุงทะเบียนขึ้นทะเบียน ต่างๆสำหรับ การ มีปัญหาจากพืชหรือว่าพวกแมลงต่างๆ นะครับก็ เกษตรกรคนไหนไม่เข้าใจว่า จะทำวิธีไหนในการแก้ไขปัญหา นะครับแล้วก็ติด ประสานงานระหว่างเจ้าหน้าที่เกษตรกรนะครับให้มา ดูแลกับเกษตรกรที่ต้องการความช่วยเหลือ นะครับก็เป็นผู้ติดต่อประสานงานในหลายด้านนะครับก็ช่วยเหลือทาง ผู้นำชุมชนด้วยนะครับเกี่ยวกับปรึกษาหารือให้ข้อแนะนำต่างๆ
หนึ่งคน ถูกเลือกมารวมพลังเรื่องแท้ทางการเกษตรคอยช่วยเหลือคอยประสาน ให้ทันอย่างทั่วถึงด้วยใจเรื่องแท้ทางการเกษตรอกมอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน